พร้อมนะ5 4 3 2 action
ไอ้แบงค์โทรมาทำไมวะ เหรอว่าไงวะแบงค์ ให้กูไปถ่ายรถอีกแล้วเหรอ ทุกคันนะเจ้าคันไหนอีกอะ วันนี้กูเหลือแต่ไอ้ Mark Two คันน้ำเงินอยู่คันเดียวอะ ยังไม่ล้างด้วย ออกก็ได้แต่ว่าวันนี้กูไม่ล้างรถนะเว้ยว่าเดี๋ยวฝนมันก็ตกอีก สกปรกสกปรกกันนะเออ โอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงกูออกแล้ว โอเคโอเคโอเค นี่ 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 แล้วก็นี่ ทวงอะไรกันนักกันหนาวะโควิดไม่มีตังค์จ่าย ไว้ก่อนนะ เฮีย
ว่า
4 ทุ่มยังปิดร้านอีกเหรอวะ
ยังดิ
เฮ้ยไม่กลัวตำรวจจับเหรอ
กลัวทำไม
4 ทุ่มนะฝ่าฝืนกฎหมายนะเนี่ย
นี่เองไม่รู้เขาให้เปิดถึง5 ทุ่มแล้ว
เออว่ะ
เออแล้วอยู่ไหนมาเนี่ย
แต่ยังขายเหล้าไม่ได้ใช่ป่ะ
ยัง
โอเคโอเคแต่วันนี้ลูกค้าเยอะนะเนี่ย
เขามากินข้าวกัน
เฮียผมขอติดอีกสักวันได้ไหมยังไม่มีตังค์จ่ายไหนๆก็เปิด5
เฮ้ย
ทุ่มแล้วอ่ะขอเถอะ
อีกแล้วเหรอเนี่ย
ผมขอเถอะ
เอ้ย
ตอนนี้ฝืดเคืองมากเลยอะร้านยังเปิดไม่ได้อ่ะ
เอา
ถ่ายกับไอ้แบงค์วิจัยฝุ่นมันก็ไม่ยอมให้ตังค์สักบาทเลยอ่ะ
เหรอ
งานแตงเดียวเลย
งานแต่ง
งานแตงล้วนเลย นะผมขอสักวัน
เอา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 
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมมาให้ทิ้ง
โอเคโอเค
ขอสักอึกนะเฮีย
ได้ได้ ไปไหนเนี่ยนี่ไปไหน
มันเรียกไปถ่ายแล้ว
อีกแล้วงานแต่ง
งานฟรีงานฟรีเบื่อมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อหนุ่ม
อะไรเฮีย
ฝากบอกแบงค์ด้วยนะแบงค์วิจัยฝุ่นนะว่าให้มาโปรโมทร้านให้หน่อย
อ๋อได้ได้นึง ร้านเฮียชื่อร้านอะไรอ่ะกินตั้งนานแล้วไม่รู้ชื่อร้านเลย
โอ้ร้านไม่มีชื่อ
ร้านไม่มีชื่อ
อืม
อันนี้คือชื่อร้านเหรอ
ชื่อร้าน งงเลย
create มากเลย
อืมโอเคโอเคโชคดีโชคดี
create มาก ไอเดียดี คนจะมาถูกไหมเนี่ยคงจะมีคนมาแล้ววะร้านไม่มีชื่อ
Oh, give one make this shit.
มันจะโอเคได้ไม่โอเค ผมก็รู้ว่า I'm say คำที่มึงพูดนั้นมันโลเลไม่มีทางตอบหรอกกู no way มันจะโอเคได้ไม่โอเค ผมก็รู้ว่า I'm say คำที่มึงพูดนั้นมันโลเลไม่มีทางตอบหรอกกู no way มึงได้แค่พูดนะมึงแพ้ Make sound ให้กูกูไม่แล เธอจะจากไปไม่มีวันแรก ถ้าผมผิดไปยอมเวลาก็ไม่ได้แน่ทำตัวโอเคแต่จริงๆมันไม่โอเค ชีวิตต่อจากนี้นะมึงควรเว้ยฟังที่กูพูดมึงควรฟังเดดูที่การกระทำไม่ใช่วิ่งหรือว่าเดินเองใช้ชีวิตคนตีนคิดว่าโอเค ให้มึงมองมาจนตาเละของกูเต็มแม็กโนโคเบงกูจะยิงมึงตายไม่ยิงตัวเองแก้วลิงกับแก๊ป for the trap people หน้ากูโนแม่พอห่างไม่เป็นกิโลที่กูอยู่มาได้ไม่ได้ไรคีโมไม่ใช่วายแล้วแต่เพื่อนกูขายชิโก้เปล่าพวกมึงได้ยินกูหรือเปล่ากูไม่ได้ยิงแต่เป็นเสียงมาจากซาวมึงคนลบไปไม่แต่เมา
เห็นกูเป็นขยะเป็นแค่ trash พวกมองกูเป็นแค่ mass I can tell you เรื่องแสนเพราะทุกๆอย่างมันแพลนที่พวกกูที่มันคือแกเป็นกองทุกรู้ว่าแพงเพราะคือกูนั้นมันโคตรแรงถึงกูจะใจจะไม่ใครนะมาแทงและกูจะทำและไม่ใครนะมาแซง CDG กู AC I show you นะมึงดูดีๆอยู่ในสมองมันดูสยองดูใสๆไม่ในทีวียืนกันละโลก you can see ยืนกันละโลก you can see ยืนกันละโลก you can see Take down break down หยุดกูทีเล่นควบคุม you take my steam Cash out fast กากูโซที I can sleep but I'm feeding my fam กูอยู่ไม่ได้กูต้อง take it my man พี่น้องของกูนะห้ามใครมาแทงกูบอกกับมาคิดเป็นกันแซง
มึงต้อง know อย่ามา know บอกมึง flow อย่ามา act อย่ามา know อย่ามา show มึงก็รู้ this how we do Call me if you wanna know.
Fuck a for this shit Feel พวกแม่งมันยังไม่ได้เลยสักเน็ต Fucking dead like this พวกมึง son of a bitch bitch มีจริงเลยเข้ามาขี้โมในรามยังมีแต่คุยโว้ Don't fake you are not flow funny like a joke show ซุยจัดแถมยังโชว์เสี่ยว กวนตีนระวังจะโดนเหนียว กางเกงยังมีคราบเยี่ยว มาดหมาสักพักในหน้าเบี้ยวทำยืนงงกันในดงตีน พวกขี้เสือกที่จะมีซีน แก้วโคตรเมาทำกูโอลีนสิไปใส่หลับบินก็คาเฟอีน โชว์ความเสลอแถวนี้มันไม่ดีหรอกจัดของ